เทคนิคการเพิ่มบุคลิกภาพที่ดีด้วยเสื้อผ้าค่ะควีนเชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาทางด้านสรีระหรือว่ามีสรีระบางจุดที่เราไม่ชอบนะคะ อย่างเช่นนะคะ บางคนที่ต้นแขนใหญ่ควีนแนะนำให้ซื้อเสื้อผ้าที่มีแขนเสื้อนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยพรางช่วยปกปิด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาได้ค่ะ อย่างเช่นเป็นเสื้อที่มีระบายก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเสื้อคอปาดอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้ค่ะมีปกปิดต้นแขนของเรา เราจะได้มีความมั่นใจในการสวมใส่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีจุดเด่นว่าเป็นคนเอวเล็กแต่ว่าสะโพกใหญ่ เราก็สามารถใส่กางเกงเอวสูงนะคะ เพื่อเน้นเอวเพื่อเน้นสัดส่วนแล้วก็พรางต้นขาเราได้ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องต้นขาใหญ่ควีนแนะนำให้ทุกคนนะคะใส่ขากระบอก ไม่ว่าจะเป็นขากระบอกเล็กหรือว่าขากระบอกใหญ่ มันสามารถพรางต้นขาของเราได้ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็สาวๆที่ตัวเล็กนะคะควีนแนะนำเลยอยากให้ทุกคนนะคะมีรองเท้ามีส้นเนี่ยติดไว้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดส้นสูงนะคะควีนแนะนำว่าไม่ต้องใส่ส้นสูงมากอาจจะเป็น 1 นิ้วหรือว่า 1.5 นิ้ว มันจะสามารถเสริมบุคลิกภาพให้กับเราค่ะ แล้วก็จริงๆกางเกงบางตัวเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงหรือว่ากองอ่ะแทนที่เราจะไปตัดให้มันเสียทรงเนาะเราก็สามารถใส่กับรองเท้ามีส้นเนี่ยและที่สำคัญมันทำให้เราดูขายาวแล้วก็ตัวสูงมากขึ้นด้วยสาวๆทุกคนลองปรับดูนะคะ เปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น ใครมีลำตัวยาวเราก็ใส่กางเกงขายาว มันก็จะเน้นสัดส่วนให้เราดูสูงดูยาวได้เนาะการที่เราพรางจุดด้อยหรือว่าการที่เราชูจุดเด่นในร่างกายของเราเนี่ยเราจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีได้ค่ะ ทุกคนลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กันดูได้นะคะ